ถนนหมายเลข 333 เป็นเส้นหลักนะครับ ถ้าเปรียบเป็นเส้นเลือดก็เหมือนเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย500,000 บาทผมบอกเลยนะครับ กล้าท้าได้เลยว่าบริเวณนี้มีขายหลายแปลง มีป้ายอยู่ท่านผู้ชมสามารถโทรถามได้เลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่วันนี้ฟังไม่ผิดเราขายไร่ละ 500,000 สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินติดถนนหมายเลข 333 เป็นถนนเส้นหลักนะครับ เส้นที่สามารถวิ่งมาจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับไปที่อำเภอหนองฉาง แต่ในส่วนของวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลหนองขาย่างอำเภอหนองขาย่าง จังหวัดอุทัยธานีนะครับถนนหมายเลข 33 ถือว่าเป็นถนนสายหลักนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ 8 ไร่ 2 งาน 97 ตารางวา เสนอขายในราคาไร่ละ 500,000 บาทเท่านั้นครับ จริงๆครับท่านผู้ชมที่ดินแปลงนี้ขายในราคาไร่ละ 500,000 บาทเท่านั้น เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะตกใจนะครับด้วยราคาที่ถูก เพราะว่าที่ดินโซนนี้นะครับโดยการรีวิวของผมแล้ว ก็โดยมาตรฐานก็จะไร่ละเป็นล้านบาทอยู่แล้วนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างจากเทศบาลหนองขาย่างที่อยู่ทางด้านหลังของผมนะครับรวมไปถึง PEA การไฟฟ้านะครับรวมไปถึงหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็มีกระทั่งโรงเรียนเซเว่นตลาดร้านค้าห่างจากแปลงที่ดินโดยประมาณ 500 เมตรเท่านั้นครับท่านผู้ชมเอาละสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมเรามาในถึงตอนนี้นะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับหรือว่ากด Subscribe ให้กับช่องของเราอยากฝากท่านผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าในการวิเคราะห์นะครับเขาบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมแล้วกราฟมันพุ่งสูงขึ้น แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพวกเราเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูง และแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาเจอกันครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆ วิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงวันนี้นะครับผมจะใช้ภาพมุมสูงประกอบการรีวิวมากจากเดิมสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าที่ดินนั้นมีลักษณะเป็นแนวยาวนะฮะ ท่านผู้ชมครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นถนนหมายเลข333นะครับซึ่งผมออกมาจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับมาถึงแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าย้อนกลับออกไปเนี่ยโดยประมาณ500 เมตรก็จะเป็นในส่วนของเทศบาลหนองขาย่างนะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของศูนย์ราชการนะฮะแล้วก็มีเซเว่นตลาดร้านค้านะครับมีชุมชนซึ่งตลอดแนวสองฝั่งทางนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นถนนสายหลักอยู่แล้วนะครับมีในส่วนของห้างร้านหรือว่าบ้านนะครับตลอดสองฝั่งทางไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านกาแฟอะไรเงี้ยก็มีด้วยกันทั้งนั้นนะฮะหรือว่าใครต้องการนะครับเปิดกิจการร้านค้าหรือนะฮะที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็อยู่ในลักษณะเป็นเส้นตรงด้วยนะครับ ก็10 กิโลนะครับจากตัวเมืองมานะฮะ เดี๋ยวทางด้านขวามือของจอท่านผู้ชมนะครับ วิ่งตรงไปนะครับก็จะไปในส่วนของห้าง โลตัสอำเภอหนองฉางนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ10 กิโลนะครับไปอำเภอลานสักไปอำเภอบ้านไร่นะครับทับทันสว่างสามารถไปได้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าถนนหมายเลข333เป็นเส้นหลักนะครับถ้าเปรียบเป็นเส้นเลือดก็เหมือนเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็ราคาเนี่ย 500,000 บาทผมบอกเลยนะครับกล้าท้าได้เลยว่าบริเวณนี้มีขายหลายแปลงมีป้ายอยู่ท่านผู้ชมสามารถโทรถามได้เลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่วันนี้ฟังไม่ผิดเราขายไร่ละ 500,000 อ่ะเรามาดูครับท่านผู้ชมในส่วนของแปลงที่ดินหน้าแปลงที่ดินนะครับจะมีความกว้างนะครับโดยประมาณ 25 เมตรนะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควร แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับได้ชมจากภาพมุมสูงเนี่ยอาจจะเป็นที่ดินอ่ะบางคนติและหน้าเล็ก หน้าแคบที่ดิน เลี้ยวยาวนะครับก็ไม่ปฏิเสธ เพราะอันนั้นคือภาพมุมสูง แต่เวลาที่มาดูสถานที่จริงอย่างที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อนะฮะ หน้าแปลงที่ดินจะหันหน้านะครับไปทางด้านของทิศใต้ติดถนนหมายเลข 333 โดยประมาณ 25 เมตร ก็จะเริ่มจากมุมนี้นะครับตรงที่ลูกศรผมปักอยู่ แล้วก็ลากยาวมานะครับมาจุดถึง บริเวณนี้จุดนี้นะครับ 25 เมตรนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ แล้วในทางด้านนี้นะครับตรงเข้าไปนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะมีลักษณะตรงเข้าไปเนี่ยโดยประมาณ 350 เมตร ก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออก ถ้าท่านผู้ชมซื้อแล้วนะครับ จะเปิดกิจการห้างร้านทำบ้านเช่าก็ได้นะครับ เพราะว่าทำไมทำบ้านเช่าได้ เพราะบริเวณตรงนี้เป็นศูนย์ราชการนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ทำเป็นห้องพักก็ได้เนี่ยนะฮะก็จะมีในส่วนของแนวคันรั้วนะพูดถึงทางด้านทิศตะวันออกก็จะมีลักษณะตัดตรงไปนะครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในแปลงที่ดินก็หลายต้นนะครับ อย่างต้นมะมกต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ ที่มีลักษณะทรงสวยนะพูดถึงตั้งอยู่ในแปลงที่ดิน ในแปลงที่ดินนะครับ แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยเคยปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยได้ย้ายนะครับถิ่นฐานไปอยู่ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็อ่ะเรามาตามต่อว่าเอ๊ะอันนั้นต้นอะไรอ่ะ เป็นต้นพริกไทย <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็นต้นไม้อารมณ์ดีนะฮะเป็นต้นไม้อารมณ์ดีนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้เขาก็มาเช่าในส่วนของแปลงที่ดินตรงนี้นะครับ ที่ทำในส่วนของโครงอาคารเนี่ยนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เขาก็มาปลูกต้นอารมณ์ดีเอาไว้นะฮะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ 50 เมตร ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม ในส่วนของน้ำประปาครับ เรากลับมาที่ทางด้านหน้าอีกสักนิดนึงนะครับ เนี่ยสองฝั่งทางเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับ ทางด้านหน้านะฮะ จะมีนะครับในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ต อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานเรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เรามีเพิ่มเติมเข้ามาคือไฟส่องสว่างนะครับ ถนนหมายเลข 333 นะครับ ต้องบอกว่ามีไฟส่องสว่าง แทบจะตลอดทั้งเส้นนะครับ ตั้งแต่ตัวเมืองอุทัยธานีนะครับ จนไปถึงอำเภอหนองฉาง แล้วจากอำเภอหนองฉางไปอำเภอบ้านไร่ ซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ในแผนพัฒนาทำเป็นถนนสี่เลนนะครับ ซึ่งราคาในตอนนี้นะครับ แถวนั้นผมก็มีขายอยู่หลายแปลงนะครับ 300,000ก็มีนะครับ แถวแต่ยังไม่บอกว่าแถวไหน ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมรู้นะครับ ติดตามเรามานะฮะเดี๋ยวเรากลับไปทางด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ ห่างจากการไฟฟ้านะครับ สาขาหนองขาย่าง ห่างจากแปลงที่ดินโดยประมาณ100 เมตร เอ๊ะกล้องซูมให้เห็นได้ไหมป้ายเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อนะครับว่าเราอยู่ใกล้หน่วยงานจริง ๆ นะฮะ เนี่ยนะครับ วิ่งตรงไปนะครับมีโรงเรียนศูนย์ราชการสถานีตำรวจเซเว่นมีคาเฟ่นะครับมีโฮมสเตย์ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นมีสะพานลอยนะครับจุดสังเกตนะครับมีสะพานลอยสีเหลืองนะฮะอยู่ตรงนั้น นะครับก็ห่างจากแปลงที่ดินไม่ไกลเลยนะฮะ เรานะครับอำเภอหนองขาย่างบริเวณนี้ต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นกึ่งกลางนะครับอุทัยธานีหนองขาย่าง 10 โลหนองขาย่างหนองฉางนะครับประมาณ 10 กิโลเท่านั้นนะครับอ่ะสรุปใจความนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะกับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้าน ปลูกได้นะ ทำสวนทำเกษตรติดถนนสายหลักนะครับหรือว่าจะเปิดเป็นคาเฟ่ หรือว่าจะทำเป็นบ้านเช่าเป็นโฮมสเตย์นะครับก็ยังสามารถทำได้กับที่ดินแปลงนี้เพราะว่าหัวใจหลักของมันคือติดถนนหมายเลข 333 ครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับรีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ผมเชื่อนะครับว่าที่ดินแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ยิ่งในราคาที่ถูกมากๆเลยนะฮะ สาระสำคัญนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นิดนึงละ บริเวณทางด้านหน้านะครับเราเว้นทางเข้าเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวหนอนนะครับหรือว่าการปูนะครับอย่างเงี้ยตลอดทั้งเส้นนะฮะก็ทำให้บริเวณทางด้านหน้าแปลงเนี่ยนะครับ สะอาดสะอ้านนะฮะ สรุปได้ใจความ สวยดีราคาไม่แพงนะครับตัดสินใจไม่ยากเอาละครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ